สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับพ่อดมจะมาสอนพับเครื่องบินบูมเมอแรงแบบที่เพื่อนเห็นมีงงครับ โอ้โห มันคืออะไรกัน มันคือเครื่องบินบูมเมอแรงแบบพิเศษนะครับ โดยเครื่องบินลำนี้นะครับต้องกระซิบนิดนึงว่ามันพับค่อนข้างยากนะครับ มือใหม่ไม่แนะนำแต่มือเก๋าสบายครับ เรามาดูประสิทธิภาพกันครับ สำหรับเครื่องบินลำนี้นะครับ original จะเป็นของ Foldable Flight นะครับ ซึ่งเขาเป็น channel ที่พับเครื่องบินอย่างเดียว แล้วก็มีเครื่องบินหลายแบบแปลกประหลาดมากๆ แต่ว่าของเขามีแต่ภาษาอังกฤษนะครับพ่อดมเห็นว่ามันเจ๋งดีนะครับ ก็เลยเอามาแปลงเป็นภาษาไทยให้น้องๆหัดกันนะครับ โดยปัจจุบันนะครับยอดวิวเขาอยู่ประมาณ สามแสน นะครับใน สอง ปี แต่รูปทรงนี่นะครับโอ้โห ถูกใจมากนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นเนี่ยมีทั้งแบบ original นะครับ แล้วก็แบบของพ่อดมเองนะครับ ต้องติดตามท้ายคลิปนะครับว่าวิธีการปาที่ถูกต้องเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เพราะบางคนเนี่ยเอ้ยดูจบพับเสร็จไปเลย แต่ปาไม่ถูกนะครับลำนี้มีเทคนิคการปาโดยเฉพาะนะครับสำหรับลำนี้นะครับก็จะยากนิดนึงนะครับ โดยเราจะเริ่มจากกระดาษนะครับ เอ สี่ นะครับ แล้วเราก็มาพับครึ่งนะครับ ในแนวตั้งนะครับ วิธีก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือเราจะดูทีละมุมนะครับ เอาให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็พับเข้ามา หนึ่งถึงสอง เซนนะครับ แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งนะครับ ปุ๊บ กดเข้ามานิดหนึ่งนะครับ หนึ่งถึงสอง เซน แล้วก็ วางมือช้าๆครับ อันนี้จะยากนิดนึงนะครับในแนวนี้ แต่ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาพับครึ่งอีกครั้งนะครับ ทีนี้เป็นในแนวนอนกันบ้างนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ขอให้น้องๆเนี่ยระวังนะครับ เรื่องของสัดส่วนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดการพับครึ่งเนี่ยมันไม่ได้ครึ่งนะครับ ปัญหามันก็จะทำให้เวลาที่เราพับช่วงปลายๆเนี่ยสัดส่วนมันไม่ได้นะครับ ตรงนี้ต้องให้ความสำคัญไว้นะครับ เอาละได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ พ่อดมจะพลิกกระดาษนะครับ แล้วจะมาพับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ สำหรับอย่างนี้นะครับ พออันนี้มันเล็กแล้วนะครับ เราอาจจะไม่ถนัดนะครับ เราก็หยิบขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะครับทำให้มัน เท่ากันที่มุมนะครับ พอเท่ากันแล้วก็กดเข้ามา หนึ่งถึงสอง เซนนะครับทำสองด้าน จะใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ พอเราได้สองข้างเสร็จเราก็ค่อยๆกดนะครับ ไล่มา แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเค ก็ถ้าใช้วิธีนี้ก็เร็วดีนะครับ เพราะว่าเวลากระดาษ ที่มันเริ่มเป็นแผ่นเล็กเนี่ย วิธีนี้ก็จะง่ายกว่านะครับ เอาละเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเปิดกระดาษลงมา นะครับ แล้วเราก็จะพลิกมาทำด้านนี้ นะครับ ตรงนี้เราจะมีเส้นกลางถูกไหมครับเส้นที่เมื่อเมื่อเมื่อครั้งแรกที่เราพับนะครับทบแรกเราอยู่ตรงนี้ เราจะเอานิ้วเรานะครับกดไว้เดี๋ยวเราจะพับด้านนี้ลงนะครับเรากดไว้ก่อนนะครับเอาเล็บจิกไว้แล้วเสร็จแล้วก็พับนะครับ พอได้ปุ๊บเราทำเฉพาะหัวก่อนนะครับ หัวกดแค่หัวอย่างเดียว มาดูที่ด้านล่างครับ อย่างด้านล่างเนี่ยเราจะเว้นจากเส้นนะครับเส้นกลางเขาเนี่ย ก็คือจะเว้นไว้หนึ่งเซนติเมตรนะครับ นี่เท่านี้นะครับหนึ่งเซนติเมตร ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านนี้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็คือทำให้หัวแหลมๆไว้นะครับ เสร็จแล้วก็มาทำด้านล่างนะครับมาเล็งที่ ประมาณหนึ่งเซนเช่นกัน พอได้เป็นรูปทรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราจะกลับด้านกระดาษนะครับ พอมาที่ด้านนี้นะครับเราจะสังเกตก็คือเมื่อสักครู่เนี่ย เรามีพับรอยนี้ไว้ถูกไหมครับรอยที่เป็นครึ่งหนึ่งไว้นะครับ เราจะเอานะครับด้านริมกระดาษเนี่ยไปด้านหน้านะครับ ทีนี้ ต้องระวังช่วงมุมช่วงนี้นะครับเนี่ยทั้งสองข้างเลย จากนั้นนะครับ เราจะมาเน้นที่ขอบด้านล่างอย่างนี้นะครับเราจะพับเขาเข้ามาแต่ว่าให้เราดูที่แนวนี้ก่อนนะครับว่า ตรงไหมนะครับ ถ้าไม่ตรงก็ต้องปรับให้ตรงนะครับจากนั้นค่อยๆไล่พับขึ้นไปนะครับ พ่อดมยังไม่กดถึงปลายนะครับเดี๋ยวรอเซตอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาทำด้านขวาครับเหมือนกันเลย มันจะต้องตรงกันนะครับ อพอได้เสร็จนะครับลักษณะ ชึบก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ ก็ถือว่ายังไม่ง่ายมากเอ้ยไม่ยากมากนะครับแต่หลังจากนี้จะยากแล้วนะครับอันนี้ต้องดูดีๆนะครับ ต่อมาครับพ่อดมนะครับจะพับนะครับ จากมุมนี้นะครับมามุมนี้นะครับเป็นแนวยาวแต่นะครับฟังดีๆเราจะไม่ได้พับที่กระดาษแผ่นบนครับเราจะพับที่ลิ้นด้านในนะครับนี่แหละมันถึงยากนะครับอ่ะเราเปิดกระดาษออกมาก่อนนะครับ เราจะเห็นว่ากระดาษเรามีทรงอย่างนี้ใช่ไหมครับ มีอยู่นะครับอันนี้เราเรียกว่าลิ้นด้านในนะครับเรานิ้วกลางเนี่ยไอ้นิ้วชี้เนี่ยนะครับ ค่อยๆกดไล่มันลงมานะครับพอไล่ไปถึงด้านล่างสุดนะครับ เราก็รูดนะครับให้มันมีทบเดียวกับเป็นเส้นเดียวกับเส้นนี้นะครับเนี่ยเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับ อ่ะอย่างนี้นะครับประมาณนี้ ปึ๊บ พอเราทำได้นะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับเราก็จะทบเข้าไปอย่างนี้เลย จากนั้นนะครับพอเราได้มุมนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราจะทำอีกด้านหนึ่งนะครับ ในด้านนี้เนี่ยเราจะทำที่บริเวณปลายก่อนนะครับ เราจะทำให้นะครับขอบตรงนี้นะครับแหลมนะครับมาที่สุดเลย แต่ให้ระวังขาดนะครับ พอเราได้ mark ปุ๊บก็กดเข้าไปไม่ต้องเยอะนะครับประมาณสองเซนเสร็จแล้วเราค่อยๆมาไล่เส้นนะครับ จากมุมด้านในสุดนะครับออกมาด้านนอกนะครับตรงนี้จะยากนิดหนึ่ง เห็นไหมครับเราได้เส้นก็คือ ขีดให้ดูก่อนก็คือแนวนี้นะครับเราได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็กลับไปกดฝั่งด้านซ้ายเรานะครับเอาให้มันเรียบเสมอกัน เมื่อทำถูกต้องนะครับก็จะเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ ก็คือมีเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับจากนั้นเราจะปิดนะครับ พอเราปิดเสร็จนะครับเราจะพับนะครับอันเนี้ยขึ้นนะครับกับขอบเส้นนี้นะครับ ปึ๊บ นี้สังเกตก็คือว่ามุมแหลมนะครับของอันเนี้ยมันจะอยู่ข้างในตัวเครื่องบินของเรานะครับจะไม่เลยออกไป พอเราได้ทรงนี้เสร็จนะครับทีนี้เราก็กลับด้านครับ กลับรอยเขานะครับแล้วเอามาสอดไว้ในช่องนี้นะครับ อันนี้ต้องทำอย่างเบามือนะครับค่อยๆไล่เส้นไปนะครับ ทำไปจนถึงด้านในสุดนะครับ ถ้าได้เสร็จเราก็จะกลับมาปิดเหมือนเดิม น่าจะยากกันน่าดูนะครับ ต่อมาก็มาทำด้านนี้นะครับเหมือนเดิมก็คือเราจะพับจากมุมนี้นะครับมาที่มุมนี้นะครับ เปิดขึ้นนะครับแล้วก็เอา เห็นไหมครับลิ้นกลางนี่นะครับเราเอานิ้วแหย่เข้าไปข้างในนะครับแล้วก็รูด รูดให้เป็น สันเส้นนี้ก่อนนะครับ นี่เส้นนี้ก่อน ชึบ จากนั้นพอได้เสร็จนะครับเอากระดาษลงมาเล็กน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำที่มุมด้านนี้นะครับจะทำให้มันแหลมไว้ก่อน นี่นะครับ ทำให้มันแหลมไว้ก่อนชึบ แล้วก็มาร์กไว้จากนั้นเราก็จะมา ไล่เส้นที่อยู่ข้างในนะครับอันนี้ ด้วยมุมกล้องนะครับน้องๆก็อาจจะมองยากนิดนึง เดี๋ยวนะ โอเค แล้วเสร็จแล้วพอเราได้เส้นแนวนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็มาทำแนวนี้ต่อนะครับทำให้มันเรียบเสมอกัน นี่รูปทรงอย่างนี้เลยนะครับเป็นเส้นอย่างนี้ จากนั้นเราจะปิดนะครับแล้วก็พับกลับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับจะสังเกตว่าขอบเนี้ย มุมแหลมเขาเนี่ยไม่เกินตัวของเครื่องบินออกไปนะครับ ได้อย่างนี้เสร็จนะครับเราก็กลับด้านครับแล้วเอาไปสอดไว้เนี่ยครับสอดไว้ในช่องกระเป๋าเขานะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับเพราะเดี๋ยวบางทีเส้นที่เราพับไว้เนี่ย มันอาจจะยับได้นะครับไม่ตรงรอยมันนะครับแล้วก็เอานิ้วนะครับดันเข้าไปข้างใน จนสุด นะสุดปุ๊บก็กดลงไป มาถึงขั้นตอนนี้นะครับก็ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับขั้นตอนนี้ก็ถือว่ายากนะครับ ต่อมาครับเดี๋ยวถ้าใครไม่ทันก็พอดไว้นะครับต่อมานะครับเราจะมาจับนี่นะครับเห็นมุมนี้ไหมครับ เราเอาจับนิ้วโป้งจับอย่างนี้ไว้นะครับ จับอย่างนี้ไว้นะครับ พอจับเสร็จนะครับเรากางออกครับ กางออกจะได้รูปทรงอย่างนี้นะครับพอดมดึงตึงให้ดู ประมาณนี้นะครับ ลองเช็คดูว่ารูปทรงถูกต้องไหมนะครับ ถ้าถูกต้องนะครับ เราก็จะพับหัวเขาลงมาอีกชึบ จากนั้นนะครับเราจะหมุนนะครับ มาด้านนี้ แล้วนะครับเราจะพับท่อนนี้ขึ้นไปครับ ซับซ้อนเหลือเกินนะครับเครื่องบินลำนี้ ทีนี้เราจะเห็นว่าเราอะมีขอบเส้นนี้กับขอบเส้นนี้อยู่นะครับลักษณะมันก็คือ ทำเป็นมุมนี้อยู่เดี๋ยวขีดให้ดูก่อน นะเรามีเส้นฝั่งนี้นะครับแล้วก็มีเส้นฝั่งนี้นะครับเราจะทำการพับย้อนเส้นนะครับ พยายามทำให้ตรงกับเส้นเดิมนะครับแต่มันจะมาสุดแค่มุมนี้เองนะไม่ได้ไปสุดตรงนี้นะสุดแค่ตรงนี้เอง นะครับตรงนี้ต้องระวังนะครับเพราะถ้าเราพับผิดรอยเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาตอนหลังนะครับทำทั้งสองด้านครับ พยายามเล็งรอยดีๆนะครับ อืม พอได้เสร็จแล้วนะครับเราจะเปิดรอยทั้งทั้งสองขึ้นมาอย่างนี้นะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่ะขั้นตอนนี้ดูดีๆนะ หลายดีนะครับเครื่องบินลำนี้ยากเหมือนกัน เราจะนะครับเอามุมนี้นะครับเห็นมุมตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยสองข้างนี้นะครับ เราจะเอามุมนี้นะครับใส่เข้าไปข้างในโดยวิธีการใส่ที่ง่ายที่สุดก็คือ เรากดไว้นะครับช่วงหัวเนี่ยเรากดไว้ที่ปลายสุดเนี่ยนะครับเห็นไหมกดไว้อย่างนี้ก่อน เราจะเปิดนะครับมาทำทีละข้าง ชึบ ใส่เข้าไปข้างใน มันจะต้องใส่พอดีนะครับมันจะเข้ากันเป๊ะๆเลยเพราะว่าถ้าสมมติเมื่อสักครู่เนี่ยเกิดเราพับเนี่ยไม่ลอยเออไม่ตรงตามรอยเดิมนะครับมันจะใส่ไม่ได้ แต่ถ้าเราพับตรงตามรอยเดิมมันจะใส่ได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ พอได้ด้านนี้เสร็จนะครับก็มาทำอีกด้านหนึ่ง ชึบ เสร็จแล้วนะครับเราจะปิดเขาลงมาจะกลายเป็นทรงนี้นะครับ คล้ายๆของเดิมเลย <laughs> เอาแหละนะครับมาถึงขั้นตอนนี้นะครับอันนี้เรียกว่าความยากหายไปหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าใครผ่านมาถึงขั้นตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเย่ได้เลยนะครับเสร็จแล้ว เราจะกลับไป ด้านหลัง อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะพับนะครับอันนี้ออกมาแต่เราจะเริ่มจากขอบที่อยู่ข้างในสุดนะครับ อันนี้วิธีการนะครับเนี่ยเราดูนะครับข้างในเนี่ยเราจะค่อยๆไล่พับ ปึ๊บเดี๋ยวนะ เนี่ยครับเราจะไล่งอเขาก่อนโดยให้ทำที่ด้านในนะครับวิธีการก็คือว่าให้เอานิ้วชี้เนี่ยพยายามไปพับด้านในสุดนะครับแล้วเราดึงกระดาษนะครับเอามือเนี้ย ดึง ดึงให้มัน ข้างในแหลมที่สุดตรงนี้เรายังไม่สนใจนะครับตรงนี้เรามาดูทีหลังให้เราทำข้างในหัวนี้ก่อนเพราะว่ามันยากสุด พยายามเอานิ้วโป้งนี้ดึงมาด้วยนะครับเนี่ยดึงมันออกมาแล้วก็เอานิ้วชี้เนี่ยเข้าไปพับด้านในเข้าไปพับด้านในอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ตรงนี้มันจะแหลมมากนะครับ พยายามทำให้แหลมที่สุดก่อนอพอมันสุดได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาพับนี่ครับช่วงนี้ ตรงนี้เนี่ยให้ระวังอย่างนี้นะครับระวังขาด เราก็เอาให้มันพอดีนะครับนี่แค่นี้เองแล้วก็กด mark ประมาณสักสองเซน จากนั้นเราก็ไล่เส้นนะครับไล่เส้นยาวเลย ปึ๊บ อ่ะข้างนี้เรียบร้อยนะครับแล้วเรามาทำอีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราดึงกระดาษไปด้านนี้นะครับดึงไปแนวนี้นะ ปึ๊บแล้วก็เอานิ้วเนี่ยเข้าไปทำข้างในให้มันแหลมที่สุดนะครับ ค่อยๆทำทีละขั้นตอน นะครับแล้วก็ mark ไว้นะครับประมาณ สองถึงสาม เซนเนี่ย จากนั้นก็มาทำที่ด้านหลังนะครับอุ้ยนี่ขาดไปนิดนึง <laughs> อ่ะ ทำอย่างนี้ครับปึ๊บ mark หนึ่ง สองเซนแล้วก็ไล่ นะครับทั้งแผ่น โอเคครับโอ้ยเกือบจะเสร็จแล้วนะเนี่ย คนไหนพับตามได้นี่ สุดยอดมากนะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับเราจะมารีดกระดาษนะครับ เอาเป็นแบบยาวดีกว่าวันนี้นะครับน้องๆคนไหนอยากได้นะครับเหมือนเดิมครับดูคลิปเก่าๆนะครับ ก็เวลารีดกระดาษนะครับแนะนำให้รีดด้านนี้นะครับเพราะว่าด้านนี้มันรีดยากนะครับโดยเราเริ่มจากหัวนะครับ ค่อยๆไล่ออกไป เวลารีดอย่ารูดยาวนะครับบางทีรูดยาวเสร็จแล้วรีดแล้วเส้นมันผิดนะครับเราทำทีละน้อยแล้วค่อยๆไล่เช็คเส้นนะครับ เห็นไหมครับถ้าเราทำมาถูกต้องนะครับเนี่ยอย่างมุมนี้นะครับมันจะไม่ขาดนะครับ นี่มาทำด้านนี้บ้าง โอ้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  ต้องระวังนะครับอย่าลูดสุด ขาดไปนิดหนึ่ง <laughs> โอเคครับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พอรีดกระดาษเสร็จแล้วนะครับ เราเริ่มจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราจะกลับด้านนี่นะครับอ๋อใช่ใช่ใช่เรามาใส่ตรงนี้ก่อนครับ เอ่อที่ด้านในด้านนี้นะครับเนี่ยเอามาด้านนี้ก็ได้ กลับมาด้านนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ถ้าเราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเขี้ยวเล็กๆอยู่เห็นไหมครับ เราจะเอาเขี้ยวนี้สอดเข้าไปในหัวเขานะครับในหัวเขาเนี่ย จะมีทั้งหมดเป็นกระเป๋าอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราเอาอันเนี้ยสอดเข้าไปข้างใน อย่างนี้นะครับสอดเข้าไป และด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับดึงออกมาแล้วก็สอดเข้าไป ชึบ เอาละเรียบร้อย นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะพับนะครับที่ปีกด้านนี้นะครับ พับเข้ามา ให้พอดีเส้นนะครับ อันนี้ไม่ต้องรีดก็ได้นะครับเราไม่ต้องการให้มันคมมากนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับทำทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็เปิดออก และช่วงนี้นะครับบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพับนะครับอย่างอันเนี้ย เราจะวัดนะครับ จากขอบนี้นะครับขึ้นไปนะครับประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า เซน แล้วเราจะพับจากเส้นนี้นะครับยาวมาจนถึงมุมนี้นะครับ ชึบ แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดห้า เซนก็คือตรงนี้ เอาละครับ เรียบร้อยแล้ว สำหรับเครื่องบินลำนี้นะครับวิธีการเล่นนะครับอ๋อไม่ใช่สิต้องเป็นวิธีการปรับเครื่องบินก่อนนะครับเราจะเริ่มจากการนะครับจับหัวมันนะครับโค้งขึ้นมาเล็กน้อยนะครับลักษณะนะครับหัวโค้งเนี่ยจะประมาณนี้นะครับให้ดูตรงนี้ พอปรับหัวโค้งมาเล็กน้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราปรับปีกนะครับ ให้มันขึ้นมาเพียงเล็กน้อยนะครับเห็นไหมดูปีกข้างๆอันเล็กๆเขานะครับเชิดขึ้นมาเพียงเล็กน้อยไม่ได้เยอะนะครับ ต่อมาด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ก็ให้ค่อนข้างค่อนข้างเรียบนะครับลองดูนะครับประมาณนี้นะค่อนข้างเรียบเห็นไหมครับ ไม่ไม่ไม่กระดกเยอะๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะไปปาเป็นเครื่องบินบูมเมอแรงเนี่ยเราลองปาแนวตรงก่อนเราก็จับนะครับที่กระเป๋าเขานะครับ แล้วเราจับอย่างนี้นะครับเราปาตรงๆก่อนถ้าเครื่องบินนะครับค่อยๆลงอย่างช้าๆอันนี้ถูกต้องแต่ถ้าเครื่องบินนะครับบินเป็นคลื่นอย่างนี้นะครับขึ้นลงขึ้นลงนะครับแปลว่าตรงนี้เราปรับสูงเกินไปนะครับให้เราลดระดับของตรงนี้ลง แต่ถ้าเครื่องบินปาปุ๊บหัวทิ่มเลยเราก็ดันตรงนี้ขึ้นหน่อยนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือจะบินลักษณะเป็นคลื่นนะครับอย่างนี้ เพราะว่าน้องๆเนี่ยปรับตรงนี้สูงเกินไปนะครับอย่างพ่อโดมเนี่ยแทบจะติดพื้นเลยนะครับแทบจะเรียบกันเลย ต่อมาเป็นวิธีการปานะครับ เครื่องบินลำนี้นะครับอย่างถ้าเป็น original เขาเลยนะครับเขาจะจับอย่างนี้ครับนี่แล้วเขาจะปาไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับประมาณนี้ นึกภาพเหมือน ดาวกระจายหรือบูมเมอแรงก็ได้นะครับแต่เขาจะไม่สะบัดข้อมือนะครับเขาจะปาตรงๆอย่างนี้นะครับ โดยวิธีการปาวิธีนี้เนี่ยมันจะได้ระยะค่อนข้างไกลแต่ว่าจะ control หรือควบคุมมันยากนิดหนึ่งนะครับ ส่วนวิธีการฝึกนะครับให้เราเริ่มจากการถือ สี่สิบห้า องศานะครับกับพื้นอย่างนี้นะครับ สี่สิบห้า องศา แล้วเราปาไปตรงๆนะครับ ถ้าเครื่องบินนะครับเป็นลักษณะที่แบบว่าบินปุ๊บเราไม่กลับมาอ่าอันนี้นะครับ เราก็ตั้งขึ้น นะครับแต่ถ้าตั้งมากเกินไปเกิดอะไรขึ้นครับคือเครื่องบินนะครับจะบินขึ้นแล้วก็บินพุ่งลงอย่างนี้เลย คือมันพูดง่ายๆมันไม่ยอมกลับครับมันบินขึ้นแล้วบินลงเลยอันนี้แปลว่าเราตั้งเกินไปนะครับเราก็ลดระดับมาลองหาวิธีหรือหาองศาที่ถูกต้องนะครับประมาณนึงนั่นแหละเดี๋ยวจะต้องเจอเอง อย่างพ่อโดมเนี่ยถ้าจับอย่างนี้นะครับจะอยู่ประมาณเจ็ดสิบองศาจะชันขึ้นเล็กน้อยนะครับประมาณนี้ถึงจะกลับได้ระยะอยู่ประมาณห้าเมตรนะครับก็ประมาณห้องหนึ่ง ทีนี้ถ้าสมมุติเราเล่นในห้องเนี่ยเราอยากจะให้มันบิน เอ่อเขาเรียกวนกลับมาใกล้ๆนะครับมีอีกวิธีหนึ่งซึ่งพ่อโดมได้ลองแล้วค้นพบก็คือเราจับอย่างนี้นะครับจับที่มุมด้านนี้นะครับ แล้วเรายืนเรายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราจับเครื่องบินอย่างนี้นะครับเฉียง เราปาอย่างนี้ฟึบ นะครับ พอเราปาไปด้านซ้ายนะครับเครื่องบินมันจะค่อยๆวนกลับมาด้านขวาแต่ทีเนี้ยตอนที่เรา จับเครื่องบินอย่างเงี้ยอาจจะเอียงมากเอียงน้อยนะครับเอียงมากคือเก้าสิบองศาหรือเอียงน้อยแค่เท่านี้อันนี้ต้องลองเองนะครับแต่ถ้าเราจับในลักษณะนี้บินไปทางซ้ายเนี่ยมันจะบินได้มุมที่แคบกว่าเหมาะสำหรับเล่นในห้องที่เล็กๆนะครับ ก็ฝากกันไว้ครับสำหรับลำนี้นะครับก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับแล้วก็คลิปหน้านะครับยังอยู่กับซูเปอร์บูมเมอแรงนะครับก็ลองติดตามกันดูนะครับว่าคลิปหน้าพ่อดมจะเอาอะไรมาโชว์
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โห
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่รู้ตัวว่าชอบพับกระดาษนะครับหรือชอบเล่นของเล่นแบบพ่อโดมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับหรือกด subscribe ไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อัปเดตใหม่ๆจากพ่อโดม KID can CRAFT นะครับและพ่อโดมยังมี Facebook นะครับ KID can CRAFT ชื่อเดียวกันเลย เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนสัพเพเหระต่างๆ นานากัน อย่าลืมไปกดไลค์ล่ะ